จับปลากันนะบ่
น้ำท่วมสูบน้ำ
โอ้นู่นนู่นเนี่ยนู่นนี่ซอยนี่พี่นุ่ม
อืม
ซอยนี่
อืม นี่ครับ
มีพายเรือครับมีมีพายเรือ
โอ้โหพายเรือ ถึงขั้นพายเรือโอ้โห
น้ำท่วมหมู่บ้านนะครับ
อืม
โอ้โห นี่นะครับสูบน้ำนะครับ
โอ้โห
โอ้ท่วมหมู่บ้าน
อืม
ถนนหักนางรอง ตรงบริเวณสระใหญ่ <laughs> ท่วมสระขึ้นมาแล้วเนาะ
อืม
เออล้นนี่ขึ้นมานี่ นี่ร้านอาหารข้างทางตรงนี้เรียบร้อยหมดเลย
ร้านประจำเรา
ร้านประจำ ท่วมยาวเลยนู่น
บุรีรัมย์ก็ท่วมอุดรก็ท่วม
อืม
ไม่เป็นรู
ล้นจากอ่างเก็บน้ำเนาะมันเป็นอะไรตรงนี้เป็นอ่างไหม
อ่าง
ไม่อ่างไม่ใช่อ่างเราเป็นสระเอง
นี่แหละมันเหมือนอ่างใหญ่อยู่นะนี่อ่าง
อ่างอะไร
อ่าง
ใหญ่อยู่นะตรงถนนหักอะ
เออ
อ่างใหญ่แต่อ่างใหญ่แต่ไม่ลึก
ซ้ายมือน่ะ อ่า
โอ้ปลาชัย
ท่วมล้นขึ้นมาถนนท่วมเข้าหมู่บ้านฝั่งนู้น นี่ อันนี้จุดสูบน้ำอีกสุอีกจุดหนึ่งนี่ อืม
น้ำตกอาทิตย์เดียว รู้เรื่องไม่แรงแต่นาน
อืมตกทั้งวันเนาะ อืม สูบน้ำ หัวที่สอง